Cause I like you, I like you. 두 눈에 가득 찬 별 나의 세레나데 천사 같은 날 불러 사랑한다.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมากับการทำ reaction ของช่องเรากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมา react เนาะเพลงใหม่ของสาวๆ Dreamcatcher นะ ก็สาวๆได้ comeback นะคะใน Special Mini Album เนาะที่ชื่อว่า Summer Holiday นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมาในธีม Summer หรือเปล่านะ <laughs> ก็เพลง title นะคะชื่อว่า BEcause เนาะก็อยากไปดูแล้วนะว่าเพลงจะออกแนวไหนนะคะทุกคน โอเค งั้นเรามาทำ reaction กันเลยดีกว่าเนาะ เริ่ม อืม BEcause มีความแบบ อุ๊ย
꼭꼭 다 숨기고서
ฉากเขาดีมากเลยนะ จริงๆ
아직 그댄
มีความ hotel เนาะเนี่ย
사람들은 착한 나인 줄 알겠지만
location ฉากอะไรเงี้ย
잘 몰라요. 나를 볼 땐 웃어줘요, 웃어줘요. 별 꺼진 방 안엔 우리들뿐인걸. 그대 오늘도 날 안으면 내일은 좀 더 달콤한 걸 줄게요.
โอ้ อะไรอะสวนสนุกเหรอ มีความแบบหลอนๆนะสวนสนุก
Cause I like you, I like you. 두 눈에 가득 찬 별 나의 세레나데 천사 같은 날
ว้าว
사랑한단 말해 Because I love you.
MV มีความแบบ หลอนๆอยู่นะ อุ้ย ว้าว ว้าว หลอนจริง เท่มากเลยคนเนี้ย เราชอบแรปอะเราชอบเสียงแรปเขามากเลย สวนสนุกผีอะไรอย่างงี้ไหม แต่งงอย่างหนึ่งคือแบบ <laughs> ชื่ออัลบั้ม Summer Holiday เนาะ หรือว่าเป็นอารมณ์แบบ Last Summer Holiday อะไรอย่างงี้ปะหลอนๆอะไรอย่างงี้นะ
Cause I like you, I like you. 두 눈에 가득 찬 별
ว้าว
나의 세레나데 천사 같은 날 불러
costume เขาดีนะ สวยทุกชุดเลยอะ โอ้ มีความแบบหลอนๆจริงๆอะ สวนสนุกคือ location เขาแบบน่ากลัว วิมีดนตรีแบบหลอนๆนะ Apple เพลงแบบ ดนตรีหลอนนะ
모두 지웠네. 말라 굳어버리기 전에 흐른 눈물 자국
อ่าแอปเปิลอาบยาพิษหรือเปล่า
말해 I don't wanna be.
โห น่ากลัว
Cause I like you. 두 손에 가득 찬 너
นี่คืออะไรอะ
영원히 안을래 천사 같은 날 불러
มีความดูลึกลับหลอนๆน่ะ
Cause I love you.
อืมดนตรี มีเสียงหัวเราะปิดท้ายด้วยนะ อารมณ์แบบ คล้ายๆเสียงแบบแม่มดเลยอะ โอเคค่ะ เราก็ได้ React นะคะ เพลง BEcause เนาะของสาวๆ Dreamcatcher จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะ คือตอนแรกนะคะ ก็คิดว่าจะออกมาในแนวแบบสดใสนะ Summer Holiday อะไรอย่างงี้เนาะ ที่ไหนได้ <laughs> เพลงหลอนมากเลยนะคะ ออกแนวแบบ Last Summer อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดนตรีอ่ะจะออกแนวแบบว่าตุ๊กตาไขลานนะ เออ เป็นเสียงนั้นเลยนะ ตอนท้ายมีหัวเราะด้วยนะ เสียงแบบน่ากลัว มันก็เป็นซัมเมอร์ที่หลอนๆดีนะคะ <laughs> เราว่า costume เนาะ costume ของวงสาวๆ Dreamcatcher นะ เราว่าดีทุกชุดเลยนะจริงๆ ตั้งแต่เพลงที่แล้วนะคะ คือชอบ costume เขามากเลยจริงๆ แล้วก็ฉากนะคะ ฉากแล้วก็ location นะ คือดีมากจริงๆ ดูเข้ากับเพลงมากเลยนะคะ มีความแบบหลอนเนาะ ชอบอะชอบ ชอบแนวนี้นะคะ ชอบอะไรที่หลอนๆนะ <laughs> โอเค เราก็ทำ React จบกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ในครั้งหน้านะคะ เราจะกลับมากับการทำ reaction เพลงอะไรวงไหนกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ ในครั้งนี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อนเนาะ ครั้งหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย